โอ้กล่องแล้วคือมืดตึบเลยตัวนี้ก็บ่แจ้งวะไป มันต้องไปกระแทกมันอ๋อ แจ้งอยู่พอเห็นอยู่เห็นหน้าเจ้าของอยู่ดอก สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับช่องทรัพย์อีสานนะครับวันนี้เรา พาท่านผู้ชมมาย้อนรอยหลักกิโลจอมปลวก บ้านตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อจะมา ขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตาม ทรัพย์อีสานของเรานะครับวันนี้ แดด ไม่มีนะครับฝนเริ่มครึ้มมาแล้วครับมืดเวลาก็ประมาณสัก ทุ่มกว่าๆทุ่มเศษๆนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปชมย้อนรอยดูว่าหลักกิโลจอมปลวกนี่ยัง เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับแล้วก็มาจุดธูปกำยานเสียงโชคเสียงลาภให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็ยังมีไฟโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ตั้งอยู่นะฮะท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็ยังมีชุด ไทยนะครับชุดไทยนะครับที่ผู้คน ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ศรัทธานำมามอบให้กับเจ้าแม่ นางฟ้านะครับนางฟ้า นะครับ นี่นะครับโอ้ชุดนี้คืองามเถอะ โอ้กำลังเห็นตอนนั้นว่าท่านเห็นเลยนี่
ตัวนี้งามอยู่ตัวนี้
สองชุดนี่งามขนาดเลยพี่น้อง
แต่ว่ามันก็งามหลายงามหลายอยู่เลย
โอ้ นี่นะฮะ สองชุดนี่งามเลยครับ นี่นะครับมีหลายชุดนะครับมีหลายชุดนะครับ ผู้ที่ ถูกหวยรวยเบอร์กับ หลักกิโล จอมปลวกของบ้านตรึมนะครับ นำมามอบให้นะครับนำมามอบให้นะครับ พี่น้องนะครับให้ท่านผู้ชมชมชุดไทยนะครับชุดไทยนะครับ เมื่อนี้ผมทรัพย์อีสานนะครับพาท่านผู้ชม มาย้อนรอยนะครับย้อนรอยเบิ่งสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์หม่องนี้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์หม่องนี้นะครับ ที่เคยโด่งดังนะครับเคยโด่งดัง เมื่อยุคก่อนโควิดมานะครับ พาท่านผู้ชมถูกหวยรวยเบอร์ไปแล้ว หลาย ผู้หลายคนนะครับทั้ง ในไทย ทั้งนอกไทยทั้ง ผู้ที่อยู่ ต่างประเทศนะครับ เมื่อนี้มีโอกาสนะครับก็พาท่านผู้ชม มาย้อนรอยนะครับนั่นแหละครับหลักกิโลตอนนี้นะครับนี่นะครับท่านผู้ชม หลักกิโล จอมปลวกก็ยังมี คนมา เคารพสักการะนะครับขอโชคขอลาภ มีดอกไม้ธูปเทียน พวงมาลัยนะครับ มามอบให้กับหลักกิโลจอมปลวก นี่นะฮะ จอมปลวกหลักกิโลจอมปลวกนะครับนี่คือหลักกิโลจอมปลวกนะครับจอมปลวกก็ หายไปแล้วครับท่านผู้ชม โดนฝนโดนหยังแน่นะครับหายไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับแยกทางหลวง226นะครับ ด้านล่างก็เป็นเลข8อยู่คือเก่านะครับบ่ยัง บ่ลบหายไปไสครับ พี่น้องนะครับ นี่ครับนี่คือ หลักกิโลจอมปลวกนะครับ จอมปลวกด้านข้างก็ ที่ขึ้นก็ ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับ จอมปลวกด้านข้างนี่ยังอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับยังอยู่นะฮะ ก็ยังอยู่นะครับยังขึ้นอยู่นะครับ แต่ก็โดน ลมโดนฝนนะครับเนาะ โดนลมโดนฝนแล้วก็ หาย ย่อยสลายหายไปแน่นะครับนี่นะครับท่านผู้ชม ลมมาแล้วครับลมมาแล้วนะครับนี่ก็ยังมีผู้คนนะครับมา สักการะนะครับจุดธูปจุดเทียนนะครับขอโชคขอลาภ มีไก่นะครับมาถวาย นะครับมาถวายมีน้ำแดง มีน้ำนะครับมีดอกไม้นะครับ มาถวาย ก็ วันนี้ผมสีมาขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมนะครับ โดนๆนะครับเราได้มาย้อนรอยบึงหลักกิโลจอมปลวกนะครับเจ้าแม่นางฟ้านะครับนี่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่แล้วศาล นางฟ้านะครับศาลนางฟ้านะครับ นางฟ้าแสงมณีนางฟ้า พรสวรรค์นะครับนางฟ้ารัฐาพรรัฐาทิพย์นะครับนี่นะฮะ ก็ยังป้ายก็ยังตั้งอยู่นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับ ลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมมาแล้วลมมาแล้ว
ที่วารดีครับ
ก็มากับสนมนิวารตี้นะครับนี่ บ้าน คาราเมะนะครับ7นะครับมื้อนี้นะครับ7รู้สึกว่า7สิมาแรงนะครับ
หลักกิโลจอมปลวกย้อนรอย
7 สิมาแรงนะครับ
ที่อำเภอ
แล้วก็8ก็อยู่นี่นะครับ 8ก็ยังอยู่คือเก่า
ตำบลตรึกอำเภอ
นะฮะ
ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
นี่ครับเดี๋ยวก็ส่องให้กับท่านผู้ชมเดี๋ยว สิไปย้อนรอยตัวเลขนะครับตัวเลขที่เคย
ใคร
ออกเคยถือนะครับยังอยู่ บอนะฮะ
จอมปลวกแห่งนี้
นี่ครับ
เป็นไปไม่ได้ สำหรับ
นี่ครับ
เรื่องของ
นี่นะครับที่คนเคย
ในพื้นที่
ถือนะครับนี่นะครับขอโชว์ขอลาไปกับท่านผู้ชมนะครับ นี่มีโอ้ นี่ครับเบิ่งเอานะครับทักทายร่วมทักทายกันนะครับ
หลักกิโลจอมปลวก เป็นไปได้
นี่นะครับผมจะส่งโดนๆนะครับ
นางฟ้าแสงมณี
นานๆให้กับท่านผู้ชมนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับตรงนี้
อ๋อสวัสดี ครับพี่เย็บพร สาวแสนสวย นะครับดีมาก
นะครับมีตัวเลขนะครับมีตัวเลข
ลงพื้นที่
ส่วนด้านล่างนี่มีก็คือเลข8 นะครับล่างเลข8อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ก็อยากนั่งอยู่กับที่ อยาก ไปอย่างนี้ นะ
ยังเลข8อยู่เหมือนเดิมนะนี่นะตรงนี้นะครับ
ยังไม่ นะ นี่คือ
ตรงนี้นี่ครับคน
ชุดนะครับชุดไทยที่เพิ่นถวายโอ้ยเพียบเลย
ถูก หวย รวยเบอร์
เมื่อก่อนอ่ะ
นะครับมองนี่นะครับ
สวัสดีครับ ตะเภาแก้ว
นี่ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยไม่เยอะขนาดนี้ ตอนที่โด่งดังใหม่ๆก็ยังไม่เยอะขนาดนี้ชุดไทยนะมาครั้งนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแสดงว่ามีคนมาขออยู่เรื่อยๆมีคนมาอยู่เรื่อยๆทราบตอนที่ผมมาแรก
นี่นะส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับจอมปลวกหา ยไปแล้วนะครับ โอ้ มื่นนะครับฝนตกครับพี่น้อง
ว่า มีคนมาเข้ามาขอไหม
ฝนตกนะครับ
เขาบอกว่ามีมาเรื่อยๆเลยล่ะ
ก็ยังมื่นอยู่ครับขอเขามาถ่าย
มีมาเรื่อยๆใกล้ๆวันหวยออกจะมา
ให้กับท่านผู้ชม
บอกเขาถามผมว่าผมมาทำไม
ได้ชมนะครับ ได้ชมนะครับเดี๋ยว
มาดูมาขอโชคขอลาภ
สีมา จุดธูป
โอ้
กำยานนะครับขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้นะครับ
งวดที่แล้วเขาได้อยู่ เขามาขอเขามาได้
มีไฟอยู่นะครับ
เขาก็เอาผลไม้มาถวายที่นี่ก็คือมันก็ ไม่ว่าที่ไหนล่ะครับมันก็จะเป็นแบบนี้
เนี่ยครับ มืดตึ๊บนะครับมืด
นานๆไปมันก็จะจืดจาง จะเรือนรางไม่มีอะไรที่ให้ใคร
วันนี้มาย้อนรอยให้กับท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ
พอ ชั่วขณะแล้วก็ดับไปหายไป
โอ้เสียงไอ้
เชื่อว่าถ้าเกิด
ฟ้าร้องนะครับ
ใครมานำเสนอเรื่องราวแบบนี้อีกก็จะมีแบบ ขึ้นมาเรื่อยๆสวัสดีครับพี่ธัญวัฒน์นะครับ
นี่ครับย้อนรอยครับย้อนรอยมื้อนี้พามาย้อนรอยนะครับ พามาย้อนรอยไอ้ชม
สวัสดีครับแอด
นะครับ
มา หย่อนร้อยนะขอบคุณหลายๆครับที่หัวใจครับ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะจากโดยจากพัทยาขอบคุณมากครับ แต่ดูไม่เยอะนะ
นี่นะครับ
สวัสดีครับปังๆเดี๋ยวจะให้ เพิ่น เนี่ยก็ยอด คนละขับ
จุดธูปนะครับจุดธูป
คนละขับจุดธูป
ขอโชคขอลาภ
ขอโชค แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นใครที่ดูไลฟ์สดเหมือนผมเมื่อคืน เห็นไหมฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะหลักกิโลจอมปลวกจอมปลวกหายไปแล้วล่ะเหลือหลักกิโล ถ้าหลักกิโลจอมปลวกเมื่อก่อนมีอยู่ด้านหน้า
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผม
มาก่อน
สักครู่นะครับ
อันนี้ไม่มีแล้ว
สักครู่นะครับ
226เดี๋ยวเพิ่งรู้
นี่ครับ
226เนี่ยถ้าใครดูเมื่อคืนนะ
สักครู่เดี๋ยวเตรียมความพร้อมก่อนนะฮะ
ตรงกันเป๊ะเลย
ชมไปก่อนนะพี่น้องเด้อ
622 ของผมนะ ทูบที่ผมจุดเมื่อคืน622หรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าใครดูเมื่อคืนเนี่ยจำได้บอกด้วย รู้สึกว่าจะมี22ตอนท้าย
อ๋อจุดธูปเมื่อคืน422ไม่ใช่เหรอ
อยู่ด้านหน้า 422เหรอ
422บอก
ได้ดูอยู่เนาะ
ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด
ถ้าจำไม่ผิดนะ422ท้ายด้วย 622แล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะไม่แน่นะครับไม่แน่422ใช่ไหมอ๋อขอบคุณมากครับ422ใช่เลย
422 นี่ครับ
422ใกล้เคียงกันกับ622ของผม 422อันนี้หลักกิโลจอมปลวก
เนี่ย เรา
622 อ่ะใกล้เคียงอันนี้ก็ว่ากันไป
มาย้อนรอยครับท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นี่ฮะ
เมื่อก่อนนี้ไม่มีใครไม่รู้หรอกว่า
เดี๋ยวจะ จุดธูปกำยาน
กิโลจอมปลวก ครับ
ขอโชคอีกครั้งหนึ่งให้กับท่านผู้ชมนะฮะใครที่
อะไรนะอยู่
ชมย้อนหลังก็นั่นนะฮะ
ศาล ไม่ใช่ ศาลนางฟ้าเนี่ย
ชุด
แสงมณีนะ
ไทยนะครับ
นางฟ้า
เพียบเลยครับเนี่ยฮะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับชุดไทยนะครับเพียบเลยครับ นู่นฮะ หลายชุดนะครับหลายร้อยชุดนะฮะ เพียบแล้ว
นางฟ้าแสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้า
รัฐาทิพย์
รัฐาทิพย์
นะครับ
สามนางฟ้า
นี่ฮะ
สามนางฟ้าวันนี้มาขอโชคขอลาภจากท่าน
นี่ฮะ
สวยสวย
ชุดมีแต่สวยๆเลยครับ
ผมชอบชุดไทยตรงนี้สวยมากเลยเดี๋ยวไปขอนะเดี๋ยวไปขอนะ เดี๋ยวไปขอนะ
ก็
มามือนี่
ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ
เพราะว่า
ขอโชคขอลาภ
นางฟ้าทั้งสามพระองค์ยังอยู่ยังสิงสถิตอยู่นี่นะผมว่าได้มาลบหลู่นะ แต่ว่ามาเนี่ยโอ้โหลมแห้งมาก
ลมแห้งครับลมแห้ง
ตอนแรกว่าลมบ่แห้งแต่พอไหลสดปุ๊บเนี่ยเอาแล้วลมมาอันนี้บ่ได้เกี่ยวเพราะเราฝนมา ไม่ได้เกี่ยวอัศจรรย์อะไรนะเพียงแต่ว่าฝนมา ลมมาตามแค่นั้นเอง
ก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมนะครับ
เอาละ
นี่นะฮะ
อยู่ข้างหน้า
โอ้ลมฝน
อาจจะมืดๆแน่เดี๋ยวผมจะเอาไฟซอยอยู่ครับ
ฝนสิมาแล้วฝนสิมาแล้ว
ข้างหน้ามีแปดป๊าบ
นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ
<laughs>
ก็บ่ค่อยได้ เก็บภาพให้กับท่านผู้ชมหลายปานใดนะครับมื้อนี้มาย้อนรอยหลักกิโล
เอาละเดี๋ยวจุดเลยปะจุดเลย
นะครับ จุดเลยเนาะฝนสิมาเดี๋ยวจุดบ่ทัน
จุดเลยฝนสิมาเหรอ
นี่นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้
จะจุด ขอโชคขอลาภ นะครับ
คน จุดให้ครับพี่ยอดครับ มาขอโชคขอลาภจาก นางฟ้าแสงมณีนางฟ้า
โอ้เดี๋ยวเบิ่งตุ่มน้ำนี่มีน้ำบ่บุ
ฮะ ไหนก็ได้
เดี๋ยวเบิ่งตุ่มน้ำเนี่ยโอ้น้ำ
โอ้ยมีอยู่อ่ะนะ
นี่ครับน้ำตุ่มนะหาด
โอ
โอ้มีเลข้บ่มีเลขบ่ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ
ยนี่เลขนี่เลขนี่เลข
มีเลขบ่นี่
นี่ชัดเจนเลยนี่
มีเลขบ่นี่
นี่เลขชัดเจน
นี่นะครับ
นี่เอามือเอานี่
นี่
โอ้ย มาแล้วครับ6แน่นอน
ใส่เลขใส่เลข โอ้ยแดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง
โอ้ โอ้แดงจึงกึ่งเนี่ย
เก้าหรือหกนะเก้าหรือหก
แดงจึงกึ่ง เอาเก่าก็ได้แล้วนะ
ข้างล่างเป็นเก้าข้างบนเป็นหก
เนาะ
<laughs> นี่ครับ
บน6เด้อพี่น้อง
เออ
ล่างเก่า
<laughs>
บน6ครับบน6ล่างเก่าครับพี่น้องว่ากันไปเนาะ
โอ้ เอาธูปเอาอยู่ไสนี่ธูปอยู่ไส
ไหน
ธูปอยู่ไสนี่
เอา
เดี๋ยวสิจุดให้ โอ้ธูปกำยานนี่นะ
ถือกำยานเอาถือกำยาน
เอาจุดธูปกำยานเลยธูปอัน
การหากบหาเขียดนี่แหละเขาก็เรียกว่าหาหวยแท้ครับ
ธูป
ซองกบซอง
เอาเด้ออัน
เนี่ย อันนั้น
แม่นางฟ้า
ขาดหัวซองกบซองเขียดอันนี้มาซอง
นะครับ
หวย
ขอโชคขอลาภ
ติดบ่ล่ะ
กับแม่นางฟ้าจุดปักมองนี่แหละเนาะ
จุดที่มันเห็นง่ายๆนี่ก็ได้มันนั่นก็ได้เอา
มองนี่แหละพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวจะจุดธูปกำยานนะครับ ขอโชคขอลาภลมแรงให้ดีครับลมแรงให้ดีจากที่ท่านบ่ท่านเดี๋ยวฝนมาแล้ว
ต้นแห้ง
เดี๋ยว
แห้งหลายครับ
มื้อนี้ขอโชคขอลาภให้กับพี่กับน้องนะครับ
แต่ว่าผมไปซองแถวๆนี่ครับใช่แค่ เอ้ยเนาะ
เดี๋ยวผมจะขอโชคขอลาภให้กับ
มาแล้ว
FC ช่องทรัพย์อีสาน ผมกับสนมนิววาไรตี้นะครับมื้อนี้มา สองช่องนะครับมา ขอโชคขอลาภมาย้อนรอยนะครับหลักกิโล จอมปลวก
ย้อนรอยย้อนรอยหลักกิโลจอมปลวก
บ้านตรึมนะครับ
บ้านตรึม
อำเภอศรีขอนะครับอำเภอศรีขอ
ตำบลตรึม
ตำบลตรึมนะครับ
ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์แล้วจุดธูปขอมันก็น่า
จุดธูปขอให้นะครับ
แต่ก่อนนี่โอ
อีก้ทางหนึ่งนะครับ
ย ผักแล้วมองนี้นี่เดี๋ยวนี้ก็ยังว่าแหละบ่ฮู้จัก หลักกิโลมันก็มาหลาย
อืม อืม
อันนี้อย่างนั้นนะแต่ว่ามีเลข8226แล้วข้างล่างมี8อันเดี๋ยวเพิ่นจุดแล้วนะกำลังจุดอยู่ครับพี่น้อง
อืม เนี่ยจุดอยู่ครับจุดอยู่ลมแรงครับลมแรง
เด้อ ลมมันก็แรงอยู่
ลมแรงมากเลย ปานสองกบสองเกียร์แหละครับพี่น้องเอ้ย เอา
เห็นยังได้ยัง
น่าจะไหม้แล้วมั้ง เอาใหม่แล้วครับนี่นะพี่น้อง
ไม่ก็ว่างลงแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันขอโชคขอลาภน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
วางลงลูก
ฝนสิมาแล้วอาจสิ ทันบ่เนาะ
ท่านบ่เนาะ
ทันบ่เนาะ
ฝนก็มาแล้วฝนลมเห็นบ่ครับลมแรงครับลมแรง
เอา ขอแม่นางธรณีเด้อเจ้าแม่
บ่แน่ใจว่า
นางฟ้า
เสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับ
ทั้งสามพระองค์นะครับถ้า
โอ้ย
สิ่งสถิตอยู่ก็ขอโชคขอลาภให้กับ
แล้วไปบอก
FC ช่อง
ลม
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ฮะ
ฝนมาแล้ว <laughs> ฝนปกเปกปกเปกเลย
ผมอะไร
ชมไปนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อจัก
เอามาตั้งอยู่แถวๆนี้ได้ปะ อยู่ข้างในเลยดีกว่าเดี๋ยวฝนมา
ยกกระถางไปเลยเนาะ
<laughs> ยกแล้วแต่
ยกกระถางไปเลยเด้อแม่นางฟ้าเอ้ยยก
บ่อันอยู่กระถางนี่น้อยนี่ไหมนี่น้อยนี่
เออ ได้ใส่
เอามาตั้งไว้นี่เอามาตั้งนี่ก็ได้นี่
โอ้น้อยน้อยน้อยเนาะ เดี๋ยว ครับพี่ บอแล้วหินเลยนี่
บ่โอ้โหจะกระถางหน่อยเดี๋ยวนะ นี่
ใส่ นี่นะ
สีขาวๆเห็นไหมเอาปู่จะกระถางเอา
ใส่ตัวนี้นะ
นั่นแหละ นั่นแหละเขาเรียกกระถางน้อย
มันคือมีแต่น้ำ มีแต่น้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ มันมีน้ำไหมมันจะอยู่บ่
อยู่เอากระถอกออกแล้วนะ
เดี๋ยวเอาจุดไปก่อนครับจุดไปก่อน เดี๋ยวผมหาดิน
หาดินใส่มันบ่
หาดินใส่หาดินตักมา
อันนี้ บริเวณจุดนี้ก็หลายคนก็ คงหูจักเนาะแต่ว่าหลายคนก็บ่หูจักว่าอยู่ที่ใด ขึ้นชื่อว่าหลักกิโลจอมปลวกคนก่อนๆที่เคยติดตามผมอยู่นะครับของคงที่ทราบดีนะครับว่า
ขอยาย
หลักกิโลจอมปลวกสีขอเนี่ยอยู่ที่ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ย้ายสถานที่เด้อครับเด้อ นำไปเด้อครับพี่น้องเด้อนำไกลนำไป
อยู่ริม ว่า ปลูกนี่มาหลายงวดครับ
นำไปนะครับนำไป
สถานที่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คนว่าได้
นะครับ เอาใหญ่แล้วครับพี่น้องให
ใหญ่ไหม
ญ่มานี่แล้วครับใหญ่มานี่เพราะว่าอันทางล่างเริ่มสิฝนมานี่อยู่ในห่มจักหน่อย
ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ
นะครับเอาตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้เห็นแนมเห็นหลักกิโลนำ
แล้วคือจะบ่ตั้งไว้ขี้ลายแท้
เอา
อ้าวนี่
นี่ละจะได้
อ้าว
แนมเห็นหลักกิโลนำ
นั่นละ
นะครับเห็นบ่เอาเห็นอยู่เนาะ
เดี๋ยว ผมสิเอาตั้งไว้สวัสดีค่ะทางบ้านฝนตกหนัก
เออ อืม
ค่ะคลองแปดโอ้ยสุรินทร์ก็ตอนนี้ผมก็มีลมแรงด้วยนะครับลมแรง
อืม
เดี๋ยวขอตั้งขาก่อนนะครับ
ครับเอา
ขออนุญาต
ก็ วันนี้มาสองช่องนะครับ ช่อง สนมนิวาไรตี้ กับทรัพย์อีสานนะครับ มาย้อนรอยให้
ผู้ใดเบิ่งให้จบ
พี่ให้น้องนะครับ
ก็ถือว่ามีโชคมีลาภผู้ใดออกไปก็ถือว่าบ่มีโชคบ่มีลาภกันแล้วกันเด้อพี่น้อง เออเนาะ
อ้าวโชคลาภมานำกันนะครับ
ลาภมานำกันละโชคกับลาภมานำกัน
อ๋อ ตอนนี้ของผมชมสดๆอยู่ หนึ่งคนนะหนึ่งท่าน <laughs> บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวก่อนเด้อครับเอาขาออกก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง สิได้เบิ่ง
ตั้งไปก่อนเอา
ตั้งก่อนตั้งก่อน
ชมไปนำกันนะครับมาแล้วหนึ่งโตนะพี่น้อง เห็นแล้วล่างๆมาแล้วหนึ่งโตนะครับ
เลข หยังล่ะ
คือไก่แท้ เอา
โอ้ยก็ยังบ่เอาเข้ามาเนาะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ก็เลื่อนเข้ามาตัว
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเอา
บ่แม่นเรื่องกล้องเลื่อน
เลื่อนตัวนี้บ่เอาพอดีพอดีแล้วเอาโอเค เอาละชมไปนำกันขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ นางฟ้านะครับแสงมณีนะครับ นางฟ้า รัฐาพร นะครับ
เอาขาออก
แล้วก็นางฟ้า
เอามาทางพี่ได้บ่
ทาทิพย์เอาได้เอา
มา
โอเค ได้บ่ได้บ่ อ่ะ เอานี่ละ โอเคเห็นบ่
เห็นแล้วเนาะ
เห็นบ่เห็นบ่อันนี้น้อยนึง โอ้มาแล้วครับ8นะครับ8พูนนะครับ8ข้างล่างนะครับนี่ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งด้วยครับเด้อ
มองไม่เห็นบ่
นี่
เห็นบ่ครับ
เอาเห็นบ่เห็นบ่นั่น 8
น่าจะเห็นนะ
อันนั้นกับ 8นะครับ
เห็นอยู่ อ้าว
เอาน้ำนี่ก็จังใดเด้อพี่น้องเด้อ
8มาแล้วครับนานเห็นบ่
8
ทาง8เอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
8แล้วเด้อนะครับ มาลุ้นน้ำกันนะครับ มาขอโชคขอลาภให้พี่ให้น้องนะครับ
เอาละ ที่
คือเอียงเนาะลมมันกระแทกบ่
ลองบ่เป็นหยังเอียงกับบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิล้มแล้ว
ตั้ง ให้พี่ให้น้องจักหน่อยเนาะ ตรงๆแล้ว
ที่หลักกิโลจอมปลวกนะครับที่หลักกิโลจอมปลวก
อ่ะนี่แหละครับอยู่แล้ว8ยังเนาะนั่นน่ะมาแล้วครับ
83บ่โอ้ย3แท้ๆ
มา
3คือยัง
3 บ่
แม่น3
8 8 3มาแล้วพี่น้องเนาะพี่น้อง ก็ขอโชคขอลาภให้
3
พี่ให้น้อง FC นะครับ ได้โชคได้ลาภใน ช่วงสถานการณ์โควิด นะครับ ย้อนรอยครับย้อนรอยมื้อนี้พากัน
พากันมาที่ ศรีขอรภูมิแล้วครับ
ทีละคอละพู
เดี๋ยวทำคลิปให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้อพี่น้อง
นี่ครับ
ว่าอยู่ที่ใดเป็นจังไดประวัติบางคนบ่ฮู้จักได้ที่หม้องนี้คือจังได
คือจังไดอยู่ไสนะครับมองน้องนี่เมื่อ1
ความเป็นมาจังได
ปีที่แล้วนี่โด่งดังขนาดนะครับ
ทุกช่องก็ต้องมาหมด
ทุกช่องมาร่วมกันอยู่นี่นะครับ แต่ยังมีไฟอันนี้อยู่ไฟไอ้ พลังงานแสงอาทิตย์
โอ้ชัดชัด
ชัดบ่
ชัดอยู่ชัดอยู่
ชัดเลยนะครับชัดแล้วนะครับ
ก็เปิด
83บ่ถูกกับย่านมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ
83เอ้ยอยู่หุ่นมัน73แล้วก็
73แล้ว737
737บ่
อยู่วัดขาม
แล้วแต่
วัดบ้านขาม
แต่ 73อ้าวตรงนี้ก็มี3อีกเนาะอันนี้ 83อ้าวก็สิมี8อีกมั้งคือ
เออมี3 83 เออเอาลองเบิ่งนะครับ
838เด้อ
โอ้เสียงฟ้าฮ้องครับพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องนะครับ ก็ เสียงกบเสียงเขียดเต็มนะครับ พี่น้องก็ เอารุ่นโตล่างครับรุ่นโตล่างนะครับ ว่าสิเป็นเลข ตัวใดนะครับเลขตัวใดอันวัดบ้านขามบางหนึ่ง737นะครับ
ตามใครตามมันแล้วตอนนี้
นะครับแต่เฮา มาพากันมายอดลอย นะครับขอโชคขอลาภให้กับ
โอ้เขามีหอดแป้งตัวนี่
FC
ป้าเขามีแป้งแล้วบ่
ช่อง สนมนิววาไรตี้กับช่องทรัพย์อีสานนะครับผมทรัพย์อีสานก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดนะครับ
เขามีแป้งอยู่เลย
ก็
โอ้เดี๋ยวทาแป้งเดี๋ยวทาแป้งจากนี้จะทาแป้ง
โดนๆเทื่อนึง เดี๋ยวทาแป้งเดี๋ยวทาแป้งนำบ่
ทาแป้งไปแล้วมึงนั้นละเอาเลยจัดเลย
ครับ จัดเลย
บ่ฮู้แล้วแล้วความเสือไผความเสือมันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
วันนี้ ออกพื้นที่ได้
ออกพื้นที่
มาสองคนครับ มาสองคน
บรรยากาศ
เห็นเป็น
อึมครึม
เห็น ชัดมันว่า226อยู่ฝั่งอยู่ซ้ายมือชัดเจนอีหลีแม่นครับโอ้สิเอาโต้บางอย่างสิเอาโต้แดงสิเอาโต้แดงเนาะครับเอาโต้แดงๆก็นี่มีนะครับเอาโต้แดงๆ
เออ ตัวแดงๆเลยก็มีครับ มีเด้อ ตัวแดงๆมี
ตัวแดงๆมีนะครับนี่
เออ
นี่บน6ครับ ล่างเก่าบน6 ล่างเก่าแดงขนาดครับ
บนหกล่างเก่า แดงๆ
<laughs> นี่ครับตัวยางแดงครับ
นี่ครับนี่ครับ
บน6ล่าง9นะครับ เนี่ยมันอยู่แถวๆนี่นะก็เลยเก็บมา ครับ
นี่ครับมาแล้วตัวล่าง
เอา ขอตั้ง
คือสิเป็นเลข
สุดท้าย ขอตั้งสุดท้าย
4 คือเลขหยังอ่ะ
เลข 4 เลข4นะเลข4ครับ เลข 4เลข4
เลข4เลขหยัง เลข4บ่ โอ้ขอกล่องตัวนี้ลงกันหน่อยนะ
บอกเอาลง
มาเอาลงกันหน่อยนะพี่น้องแนมไปเห็น
ขาด้วย
พี่น้องบักหลายหนึ่งคนนะครับ
หลาย น่าจะเป็น4ครับพี่น้อง
อีหยังพี่น้องเบิ่ง
8 3 4
834บ่พี่น้องนะครับ
เหลือแต่เด้อ8
นี่ครับ
3 4ครับ
ก็
นะ
นี่ฮะ ด้าน พุ่นครับเสา หลักกิโลก็ตรงๆแล้วเห็นเลยครับ226พุ่นละครับ ตัวนี้ก็
ทูบน่าจะเป็น8 8 3 4นะครับ
834หรือเปล่า
หรือเปล่าแล้วจริงๆเลยแหละชัวร์
เลขที่ออก
8 3 4
83 ชัดๆแล้ว 4นะครับธูปกำยานว่ากันไปนะครับ โชคลาภแต่ละคนก็
ให้แอด8 438อ๋อเขายังกลับกันบ่เนี่ย
เขาบอกทางล่างขึ้นเทิง
834อ๋อเขาเราละ <laughs> เออ
เขาบอกทางล่างขึ้นเทิงครับ ได้คือกันครับได้คือกันกลับเอา
อ๋อได้เนาะ เนาะ
กบเอากลับเอาครับ นี่ครับขอโชคขอลาภให้กับFC นะครับมื้อนี้พามาย้อนรอยหลักกิโล
อ่ะ
อันโด่งดังนะครับ
อันโด่งดังขนาดไลฟ์สด
ของ แม่นางฟ้านะครับ ชุดโอ้ชุดงามอีหลี
แม่นางฟ้ายังจำชื่อบ่ค่อยได้เลย
แม่นางฟ้า
แม่นางฟ้าแสงมณีแม่นางฟ้า
แสงมณี รัฐาพร แม่นางฟ้าพรโอ้พรสวรรค์
พรสวรรค์แม่นางฟ้าพรสวรรค์
รัฐาทิพย์
รัฐาทิพย์สามพระองค์สอง
สามพระองค์
สามนางนะครับ
แสงมณี
อ่ะได้แล้วนะครับ
นางว่าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐาทิพย์นะครับสามพระองค์นะครับ
ตามนี้แหละครับ834ครับ 834 834ได้พี่น้องเด้อขอโศกหวานหมานและนางฟ้าทั้งสามพระองค์นั่นแหละ
834เนาะ พระองค์
834ครับ
ให้โชคให้ลาภกับ FC
นะครับที่อำเภอศรีขอรภูมินะครับ
ทุกท่านทุกคน
มื้อนี้ จักทุ่มนะวนมากลางมาอยู่ประมาณทุ่มกว่าแล้วเนาะตอนนี้
2 ทุ่มสิ 2 ทุ่มแล้วครับสิ2 ทุ่มแล้วครับ
2 ทุ่มบ่ 2 ทุ่มแล้วก็ได้กินข้าวอยู่เดี๋ยวก็สิกลับแล้วเนาะ ที่นี่ ชัดเจนเนาะ ชัดเจนบ่ชัดเจนบ่
ชัดเจน ชัดเจนเนาะพี่น้องชัดเจนบ่ครับนี่แหละครับ
834นะครับ834 ชัดเจนนะครับที่
นะครับ
หลักกิโลจอมปลวก ตำบลตรึม
ตำบลตรึม
อำเภอ
ศรีขอรภูมิ
ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ก่อนเนี่ยเป็นที่คงจะรู้จักกันดีแหละครับ นะครับ แต่ก่อนให้โชคให้หมานอีหลีแอดขับรถ แอดคนที่ขับรถทะเบียนอะไร กับทะเบียนรถผมเนี่ยแหละครับ คนที่ขับรถเนี่ยรถผมมาขับรถผมมาทะเบียนรถผมทะเบียนรถยังหลงแต่ไอ ทะเบียนรถผมกับ 4396ทะเบียนรถผม4396เด้อพี่น้อง4396ทะเบียนรถผมเอ้าเดี๋ยวผมเห็นเดี๋ยวผมขออนุญาต
96
เห็นว่ามีแป้งอยู่เจ้านี่ เห็นมีแป้งครับ
โอ้
มีแป้งไปลูบให้แน่
โอ้ คือจังเห็นตัวเลขมันขึ้นอยู่หม้องนี้แม่นบ่
มันขึ้นมึงได้
นั่นๆๆๆๆๆนั่นๆๆแม่นบ่มันนี่นำเสานี่แหมแม่นเลขตัวเลขบ่ส่อง
ไหน แม่นบ่ มันก็แม่นอยู่ว่า
เงียงให้ FC เบิ่ง
เดี๋ยว
แม่นบ่แม่นบ่คือผม
บ่กัดไฟตัวนี้มันสีเหลือง
โอ้นั่นล่ะนั่นล่ะอ้าวๆๆ
แม่นอีหลีวะเนี่ย
แม่นอีหลีบ่เอา
แม่นบ่
เดี๋ยว
ผมเห็นเป็น
ให้ FC เบิ่งอีกหม้องหนึ่งเบิ่ง
เอาตาคืออย่างนี้แท้
เออ
เอามุมนี้เลยก็ได้เนาะ
เออ
เอามุมคนเห็นเบิ่นว่าเห็นเลขหยัง
เออ เออ
เห็นเลขหยัง
นั่นล่ะนั่นล่ะเดี๋ยวสิเอาให้
เห็นว่า
FC เบิ่งนะครับว่าสิเห็นเลขตัวใดนะครับขอไอ้
ว้าผมเห็น078ไทยบ่
ยืนกล้อง
แคปไว้ให้แน่ครับแคปไว้ให้แน่087 <laughs> บ่แม่นเอาบ่แม่น07 078ถึงหยัง58บ่
อืม
เห็นเป็นเลขหยัง
นั่นน่ะ
ลองเบิ่ง เห็นบ่ อ๋อหม้องนี้นะ
นี่ครับมองนี้นะครับ
เห็น 03เออเนาะ แล้วแต่คนเห็นเด้อบัดนี้อ้าวก็ยังตาดีแท้มื้อนี้
แล้วแต่คนเห็นเด้อบัดนี้เด้อ นี่ครับนี่ครับเพื่อสิโชคขึ้นมองนี้
เนาะแม่น
นะครับ หลายๆมอง
เพื่อมีโชคหม้องนี้เนาะ
หลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับ
เออ
นี่ครับโมเมนต์เขียนไว้เด้อนี่
บ่จักไผเฮ็ดมาบ่
นี่นะ
นี่หม้องนี้หม้องเสา
มองเสายูคาครับ
เสายูคา
เสาอันนี้นะครับเนาะ
อืม
โชคแต่ละคนแต่ละท่านบ่คือกันกันแล้วแต่
โอเค
ตานะครับเบิ่งแล้วแต่โชคนะครับนี่
นี่นะเอ้า ใกล้ใกล้เด้อนี่
เรามาย้อนรอยให้กับ
เห็นบ่เห็นบ่
ช่อง
โอเคเนาะ บ่ต้องทาแป้งดอกบัดนี้เนาะ
ให้กับ ผู้ชมนะครับ ช่องเรานะครับ
เอาละเอาละ
นี่ครับมาสองช่องนะครับมื้อนี้นะครับ
นี่นะ
ก็
44396ทะเบียนรถ
ไม่ค่อย
ใช่ครับ4396 ครับ
ได้
เดี๋ยวลองดูครับลองดูบ่เป็นหยังครับเดี๋ยว
มาเท่าใดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาย้อนรอยให้กับ
ฝนตก
FC
เดี๋ยวฝนตกครับ
ได้โชคได้ลาภนะครับฝนสิตกแล้วเด้ออีหลีแล้วเนี่ยป๊บปั๊บป๊บปั๊บมาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวฝนตกครับ เดี๋ยว
นี่ฮะ
จะหน่อยครับเหรอครับ
นี่ครับ ก็
นี่ นะมาหย่อนรอยที่
ให้ ทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีนะครับโชคดี
บ่ฮู้จังไดครับอยากมา
นะครับ
จริงๆนะครับ
ประสบแต่สิ่งดีๆนะครับโชค
ผมเนี่ย โทรหาคุณยอดให้มาหาให้มาขับรถให้
ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ
อยากมาที่จอมปลวก
นี่ฮะยอด
อยู่ซื่อๆอยากมาครับแล้วก่อนจะมาเนี่ยไปทำบุญอยู่ที่วัดขามก่อนวัดบ้านขาม
นะครับ
อำเภอ
นี่ครับก็ยัง
จอมผาหลังจากนั้นก็แวะมาที่ หลักกิโลจอมปลวกมื้อนี้ แต่ก่อนเนี่ยเมื่อปีที่แล้ว บ่มีไผว่าสิบ่ฮู้จักหลักกิโลจอมปลวกที่อำเภอศรีขอรภูมิ
โด่งดังอีหลีครับ
จังหวัดสุรินทร์ครับเคยมาทำคลิปนี้หลายครั้งหลายคราว แล้วก็โอ้โหคนนี่หลั่งไหลมาตลอด นะครับฝนมาแล้วแอดรับบานเนี่ยฝนกำลังมาครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะไปส่องมองนี่ให้กับท่านผู้ชม
พี่มาลีสวัสดีครับ ฝนตกหนัก อำเภอ
อีกเทื่อนึง
ตอนนี้ตรงที่ผมอยู่ยังไม่ตกแต่ว่าลมหายหมดแล้ว ตอนแรกผมไลฟ์สดเนี่ยฝนไม่ใช่ฝนสิลมมาแรงมาก
ลมแรงลมแรงนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมนะครับช่อง
ลมมาแรงมาก ตอนนี้
เราส่อง
หลังจากที่จุด
มองนี่ให้กับ
เสร็จสรรพเรียบร้อย
ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า
ลมหายหมดเลย เนี่ยฮะเป็นปกติ
บางคนบางท่านที่เห็นมองนี่นะครับผมจะไม่ยอดร้อยแล้วก็ส่องให้กับท่านผู้ชมเบิ่ง
ลมมา น่า
แล้ว
จะ
ก็สิ
ออกมาต้อนรับผมหรือเปล่าไม่รู้
ลำลากันไปนะครับ
<laughs> นางฟ้าสมณีครับทั้งสามองค์อะไรทั้งสามองค์ก็จำชื่อไม่ได้แล้วนานแล้วผมไม่ได้มาก็
เนี่ยฮะ เห็นเป็นตัวเลขตัวใดก็ ตัวเลขตัวใดก็ แล้วแต่ ท่านผู้ชมที่เห็นโชคลาภ
เลยจำชื่อ ทั้ง สามพระองค์ไม่ได้สามท่านไม่ได้
เฮาบ่คือกันนะครับโชคลาภเฮาบ่คือกัน
นางฟ้านะครับ
อาจจะได้
ก็ตั้งไว้นะครับ
ชม อาจจะได้โชค ไปจากหลักกิโลจอมปลวกแห่งนี้นะครับมื้อนี้
นี่นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมตอนนี้เราได้เลขแล้วนะครับ
มาย้อนรอยนะครับ
เลขตัวนี้ก็คือ 8 เดี๋ยวเราให้ดูอันนี้
มาย้อนรอยนะครับ นี่ครับธูปกำยานเมื่อกี้ก็ได้
มาเรีย อยู่ตรงไหนครับเวลา
834นะครับ
เนี่ยก็
834นะครับ
พี่อำนาจบอกว่าลาดกระบังกับตกตอนนี้
นี่ครับ
น่าจะตก
ก็
หลายเนาะ
ขอลำลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ทุกที่ อ่ะ ก่อนจากกันนะครับก่อนจากกันเดี๋ยว
มืดนอกมืดผมก็ได้ นะครับก็
กัน 834ครับ834แล้วก็ หลักกิโลจอมปลวกเมื่อก่อนนี่จอมปลวกจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ผมเคยมาทำลงข่าวอีกทีหนึ่งก็คือจอมปลวกหายไป
ลำลากันไปขอทุกท่านทุกคน
จอมปลวกที่หายไปก็เลยมาทำ
โชคดี
แล้วที่เรา
มีชัยนะครับจากช่องทรัพย์อีสานแชร์กันไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ
ดัง ทีนี้ก็ถูกมาหลายงวด งวดนี้ไม่รู้นะอยู่ดีๆผมอยากมา อยู่ดีๆผมอยากมา
วันนี้ลำลากันไปนะครับท่านผู้ชม
แค่นี้พอ
จุงกะจุงกะกรบครบเนี่ยสวัสดีครับ
ใช่ครับปีที่แล้ว ดังมาก แต่ตอนนี้เงียบมากใช่ฮะตอนนี้เงียบมากแต่ว่าอยู่ดีๆผมบอกไว้ก่อนนะอยู่ดีๆอยากมาครับ ชื่อของคุณยอด